พระปิดตาหลวงพ่อชมวัดดอนกอก จังหวัดเพชรบุรีปี 2485 หลวงพ่อชมวัดดอนกอกหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จัก ท่านเป็นพระที่ดังในท้องถิ่น แถบอำเภอบ้านลาดจะรู้จักท่านดี ในนามพระที่เก่งทางด้านวิทยาคม โดยเฉพาะด้านมหาอุดและคงกระพันชาตรี จึงเป็นขวัญใจชาวมือปืนซุ้มแถบบ้านลาด ซึ่งก็จะมีพระที่เก่งในสมัยนั้น ขึ้นชื่อในแถบนั้นก็มี หลวงพ่อชมวัดดอนกอก หลวงพ่อม่วงวัดหนองกาทอง หลวงพ่อแก้ววัดหัวนา แต่ละองค์ล้วนเหนียวเหนียวทั้งนั้น สำหรับหลวงพ่อชมวัดดอนกอก ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้เรืองเวทในตำนานของเมืองเพชรบุรี ร่วมสมัยเดียวกับหลวงพ่อปลอดวัดในปากทะเล โดยท่านเป็นศิษย์น้องของหลวงพ่อกุลวัดพระนอน ทั้งยังเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงอีกด้วย สมัยก่อนหลวงพ่อชม ชอบแลกเปลี่ยนวิชากับหลวงพ่อแก้ววัดหัวนามาก โดยหลวงพ่อแก้วมักจะเสกใบมะขาม ให้กลายเป็นต่อเป็นแตนส่งมาหาหลวงพ่อชม ส่วนหลวงพ่อชมนั้นก็จะเอากะลามาครอบ เพื่อให้ตัวต่อตัวแตนนั้นกลายเป็นใบมะขามดังเดิม ท่านจึงเป็นพระผู้ทรงอาคมท่านหนึ่งแห่งเมืองเพชร วัตถุมงคลที่ท่านสร้างไว้คือ พระปิดตาเนื้อคลั่งมีหนึ่งหน้า สองหน้า สามหน้า สร้างราวๆปี 2485 วัตถุมงคลที่ท่านสร้างส่วนใหญ่ มักจะทำจากครั่งพุทราตายพราย ที่กิ่งชี้ไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ซึ่งต่อมาหลวงพ่อทองสุขก็นิยมสร้างพระเนื้อครั่งตามอาจารย์ของท่าน